ตัวเลขสหรัฐนะครับในส่วนของเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่า ออกมาค่อนข้างที่จะดีกว่าที่ consensus คาดนะครับก็คือเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับอย่างเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยขึ้นมาถึง 6% นะครับแล้วก็ทำจุดสูงสุดนะครับในรอบ 20 กว่าปีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นผลจากในส่วนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับรวมถึงตัวราคาพลังงานที่มันปรับเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือความกังวลเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้ความกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะ ฟื้นตัวช้านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นการชั่วคราวนะครับในส่วนของการปรับเพิ่มขึ้นเพราะถ้าเกิดไปดูคาดการณ์ของเฟดนะครับแล้วก็สำนักเศรษฐกิจส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะชะลอลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามระยะสั้นเนี่ยนะครับ Impact กับตัวตลาดหุ้นนะครับรวมถึงสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ต้อง ยอมรับว่าออกมาค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับเราเห็นตัวตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับฐานลงนะครับในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับติดต่อกันถึง2วันละนะครับและถ้าเกิดมาดูในส่วนของค่าเงินนะครับ อันที่เห็นเลยก็คือตัวสกุลดอลลาร์เนี่ยนะครับเดินหน้าแข็งค่าค่อนข้างจะแรงนะครับก็คือตอบรับความคาดหวังว่าพอเงินเฟ้อมาเนี่ยนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยอาจจะขึ้นเร็วนะครับดอลลาร์แข็งนะครับมันทำให้สกุลเงินในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยอาจจะอ่อนค่าลงในช่วงสั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราเห็นก็คือตัว bond yield นะครับในส่วนของสหรัฐทั้งอายุสั้นอายุยาวเนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับก็สอดคล้องไปกับตัว ภาพของความคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดมองกลับในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับถามว่าผลกระทบนะครับผมมองว่ามันกระทบกับตัวตลาดหุ้นไทยในช่วงสั้นมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปดูสถิติในอดีตเนี่ยนะครับอย่างปี 2013 นะครับหรือว่าในปีนี้เนี่ยที่ภาวะเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นแรงเนี่ยนะครับตลาดหุ้นบ้านเรารวมถึงหุ้นโลกเนี่ยอาจจะปรับฐานลงในช่วงสั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะฟื้นตัวได้นะครับก็ตอบรับในส่วนของมุมมองเศรษฐกิจทั้งเศรษฐกิจโลกรวมถึงเศรษฐกิจบ้านเราที่มันเห็นการฟื้นตัวชัดเจนครับในส่วนของการประชุมกนง.เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่คาดนะครับก็คือดอกเบี้ยเนี่ยนะครับคงที่ 0.5% นะครับแล้วก็ outlook เนี่ยนะครับใน1ปีข้างหน้าก็คือปี 65เนี่ยนะครับฝ่ายวิจัย ASP เนี่ยเราก็ประเมินนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับน่าจะฟรีซที่เดิมที่ 0.5% นะครับซึ่งมุมมองเรื่องดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยอาจจะสวนทางกับในส่วนของสหรัฐนะครับในส่วนของสหรัฐเนี่ยนะครับก็คือเฟดเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงประมาณปีหน้านะครับแล้วก็น่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะครับทีนี้เนี่ยเราเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยการฉีดวัคซีนก็เยอะนะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับซึ่งวัดจากตัวเลข real GDP นะครับขนาดเศรษฐกิจนะครับในไตรมาสที่2เนี่ยมันกลับไประดับใกล้เคียงหรือว่าสูงกว่าก่อนเกิดโควิดละตรงนี้เนี่ยนะครับอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยก็คือครึ่งปีหลังแต่ถ้าเกิดกลับมามองบ้านเราเนี่ยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเราเนี่ยมันไม่ได้ฟื้นตัวเร็วเท่าสหรัฐนะครับ GDP ไตรมาส2เนี่ยกลับไปแค่ครึ่งหนึ่งของก่อนเกิดโควิดเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันคงไม่ได้ขึ้นเร็วเท่าสหรัฐนะครับน่าจะเป็นการ ขึ้นเร็วสุดก็คือช่วงปี 66 นะครับอันนี้คือมุมมองเรื่องดอกเบี้ยบ้านเราที่คงเป็นขาขึ้นนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดเนี่ยนะครับก็คือไตรมาสที่3ของปีนี้เนี่ยแหละนะครับก็คือ bottom เนี่ยคือไตรมาสที่3นะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็มองว่าการฟื้นตัวจะค่อยๆดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปตั้งแต่ไตรมาสที่4จนถึงปี65นะครับแต่มันยังไม่กลับไประดับเดิมเนี่ยดอกเบี้ยบ้านเราก็คงไม่ได้ขึ้นนะครับก็มุมมองเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยในส่วนของบ้านเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับภาวะดอกเบี้ยที่ยังต่ำเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้ ในส่วนของการแสวงหาผลตอบแทนหรือที่เรียกว่า search for yield สำหรับนักลงทุนในบ้านเราเนี่ยทั้งนักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะครับน่าจะยังมีอยู่นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ 0.5% นะครับดอกเบี้ยเงินฝากก็ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินเนี่ยนะครับมันทำให้เราเชื่อว่าเม็ดเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาในส่วนของตลาดหุ้นได้นะครับก็คือหาผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นนะครับมุมมองเชิงบวกกับตัวตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังมีอยู่จากในมุมมองการประชุมของกนง.รอบที่ผ่านมาครับในส่วนของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับทั้งตลาดหุ้นโลกรวมถึงหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่า ยังมีอัพไซด์ในการลงทุนนะครับแต่ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับอาจจะ มีแนวต้านสำคัญเนี่ยที่บริเวณ 1,670 จุดนะครับอันนี้เป็นดัชนีสิ้นปีที่เราประเมินนะครับส่วนปีหน้าเนี่ยนะครับเราประเมินว่ากรอบดัชนีเป้าหมายเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1,840 จุดนะครับก็ยังมีอัพไซด์ให้ลงทุนได้นะครับซึ่งในช่วงสั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าธีมการลงทุนเนี่ยนะครับก็ยังคงล้อไปตามกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับการเปิดประเทศการเปิดเมืองนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยธีมหลักๆก็ยังคงเป็นในส่วนของธีมเปิดเมืองนะครับรวมถึงธีมที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับก็คือดอกเบี้ยขาขึ้นนั่นเองนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มนะครับแนะนำหุ้นที่น่าจะอยู่ในธีมที่ชัดเจนเนี่ยก็คือกลุ่มเปิดเมืองนะครับแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับเราก็ยังมองว่าอย่าง KBank SCB นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับ downside การปรับลด GDP น่าจะลดลง downside การปรับลดดอกเบี้ยน่าจะลดลงนะครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นบวกกับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มประกันชีวิตนะครับเรามองว่าภาพของ bond yield สหรัฐที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันน่าจะทำให้ bond yield ในส่วนของไทยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นตามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยเขาจะมีการนำเงินไปลงทุนในพวกตัวตราสารหนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์จาก bond yield ที่ปรับขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าอย่าง BLA เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ นะครับส่วนกลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่ม เปิดเมืองนะครับก็คือกลุ่มค้าปลีกนะครับผมมองว่าอย่างตัว CPALL นะครับตัว Home Pro นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์จากภาวะในส่วนของ การเปิดเมืองนะครับแล้วก็ในส่วนของภาพของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับที่น่าจะทยอยออกมาตั้งแต่ปลายปีถึงปีหน้าอย่างตัวช็อปดีมีคืนเนี่ยนะครับก็จะบวกโดยตรงกับตัว CPALL และ Home Pro นะครับ